บรรยากาศยามเช้าๆ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเกี่ยวข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับฤดูกาลนี้ ท้องฟ้า ก็ปลอดโปร่งไปด้วยตอนที่เราเกี่ยวข้าวฝนก็ มาเป็นประจำทำให้ประสบปัญหายุ่งยากในการเกี่ยวข้าวตลอด พอเราเกี่ยวข้าวเสร็จตอนนี้ ท้องฟ้าก็ ปลอดโปร่ง เหมือนกับว่า เทวดาจะกลั่นแกล้งชาวนายังไงก็ไม่รู้ ตอนนี้ได้ไปปักหลักล้อมรั้วลวดไว้เรียบร้อย แล้วก็ได้ชาร์จแบตเตอรี่ไว้แล้วเดี๋ยวจะนำแบตเตอรี่ ไปทำการติดตั้งแล้วก็จะนำวัวไปปล่อย ที่ท้องทุ่ง ให้เขาได้เดินกินหญ้า เราจะดูคอยดูว่าเขาจะอยู่ไหม นี่ครับดอกไม้สวยงาม ก็เริ่มบานแล้วหลังจากที่ รู้สึกว่าน่าจะหมดฝนแล้ว ลมหนาวก็น่าจะเริ่มเข้ามา ดอกไม้ ก็เริ่มบาน ดอกกุหลาบที่ปลูกไว้ ตอนนี้ก็ออกช่อสวยงาม ผมได้ทำการชาร์จแบตเตอรี่ไว้แล้ว ประเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนำแบตเตอรี่ไปติดตั้งกับรั้วไฟฟ้าที่ล้อมเอาไว้ นี่คือรั้วไฟฟ้าที่ ผมได้เอามาล้อมไว้ ได้ทำการผูกถุงพลาสติกสีขาวไว้เพื่อให้วัว มองเห็น จะได้ไม่เดินมาชนรั้ว หลังจากที่เขาโดน แล้วเขาก็จะรู้เลยว่านี่เป็นรั้ว ทีหลังเขาก็จะไม่กล้าที่จะเดินเข้ามาใกล้ นี่คือตำแหน่งที่ผมได้ ทำการ วางเอาไว้เพื่อที่จะเอา แบตเตอรี่มาติดตั้ง ทำการต่อสายขั้วบวกเข้าไปที่ รั้วลวด แล้วก็จะต่อสายดิน ออกจากตัวเครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้านี่ ออกไปสู่สายดินเพื่อไปปักไว้ กับพื้นดิน แล้วก็จะต่อสายจาก เครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้าเพื่อมา เชื่อมกับ แบตเตอรี่นะครับ หนีบเข้ากับขั้วแบตเตอรี่ขั้วบวกขั้วลบ นี้เราจะยังไม่ ใส่ขั้วบวกนะครับแต่ขั้วลบเราจะหนีบไว้เลยแต่ขั้วบวกนี่เราจะยังไม่ หนีบเพราะว่าต้องเอาวัวมาเข้าก่อนนะครับ ผมได้ทำการล้อมเอาไว้ รอบๆบริเวณพื้นที่นาของลุงมิฟาร์ม ทั้งหมดมีอยู่แปลงนี้23ไร่ จะล้อมทั้งหมดเลยครับเพื่อเอาวัวมาปล่อยให้เขาเดินกินอย่างอิสระ นี่ครับคือถัง200ลิตรที่ผ่าครึ่ง เพื่อเอาไว้ใส่น้ำไว้ให้วัวกิน เวลาเขาหิวเขาก็จะเดินมากิน ตรงบริเวณนี้ น้ำเราก็จะขนมาไว้ในถัง200ลิตร เพื่อที่จะเอามาไว้ตัก ใส่ ลงไปในถัง200ลิตรที่ผ่าครึ่ง อันนี้นะครับ เราเลี้ยงแบบปล่อยแปลงธรรมชาติอย่างนี้ ก็จะช่วยลดต้นทุน ในการเลี้ยงวัวไปได้เยอะ แค่เรามีแม่พันธุ์ซื้อแม่พันธุ์มาก็เอามาปล่อยแปลงไว้ให้เขาเดินหากินเองตามธรรมชาติ เป็นการเลี้ยงวัวแบบบ้านๆ ตอนนี้ผมก็มาไล่วัว จากคอก เพื่อไปปล่อยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาไล่ วัวไปกัน ผมจะเอาวัวไปปล่อยที่แปลงครับเพื่อนๆ แม่แดงน้องใบโพ แล้วก็ลิซ่า หลุมที่ผมใส่ให้วันก่อนน้องใบโพ เพื่อให้เขาได้รู้จัก เชือก รู้จักการถูกควบคุม ไล่วัวจนตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้ เขาก็จะ ลงไปหากินหญ้า ต้องคอยไล่ต้องคอยต้อนเป็นระยะ ต้องคอยดึง แม่แดงนี้ได้ทำการผสมเทียมไว้แล้ว ผสมพ่อพันธุ์ KF31 ผ่านไปแล้ว1รอบครับ ไป ไป เดินตามกันเข้าไปแล้วครับเพื่อน ลิซ่ายังไม่ยอมเข้าไป มัวกินใบกระถินอยู่ เขาชอบใบกระถิน ไป แข้งขาใหญ่ครับน้องลิซ่า นี่เขายังไม่โตเต็มที่ครับ อายุ 14 เดือน เป็นลูกของ KF68 ให้คนเดินหากินเองตามธรรมชาติ ตามใจชอบว่าเขาจะเลือกกินฟาง หรือจะเลือกกินหญ้า กินได้ตามใจชอบ ช่วงนี้ก็จะมีหญ้าเยอะ หลังจากที่ต้อนวัวเข้าไปแล้ว เราก็จะทำการปิด ทำการปิดรั้วแล้วก็ปล่อยกระแสไฟนะเพื่อนๆ เป็นกระแสไฟจากแบตเตอรี่รถยนต์ 12 โวลต์ ซึ่งไม่ทำอันตรายวัวแต่อย่างใด เพียงแค่เขามาโดนเขาก็จะ สะดุ้งและเขาก็จะถอยกลับ ไม่ได้มีปริมาณกระแสไฟที่รุนแรงเป็นอันตรายต่อสัตว์แต่อย่างใด แค่ทำให้เขาสะดุ้งแล้วก็ถอยกลับไม่กล้าที่จะ มาโดนแค่นั้นครับ พอเขาโดนครั้งแรก ที่ ครั้งต่อๆไปเขาแค่มาเห็นลวดเห็นถุงที่ผูกไว้ตาม ลวดนี้เขาก็จะรู้เลยว่า ตรงนี้โดนไม่ได้นะ นี่ครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆไปจัดการตัวจอมยุ่ง ที่ ชอบมุดรั้วไฟฟ้าออกมาครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูว่าเป็นตัวไหน ที่เป็นตัวจอมยุ่ง ที่ไม่ชอบอยู่ในรั้ว ที่ลุงมิฟาร์มได้กั้นเอาไว้แต่ชอบที่จะแหกรั้วออกมา ที่จะพาเพื่อนๆไปดูว่าเป็นตัวไหน เพื่อที่จะได้ ไล่กลับเข้าไปในเขตรั้วไฟฟ้าของเราคืนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ไอโพครับ นี่ครับ ตัวยุ่งครับ ชอบแหกรั้วไฟฟ้าออกมา ฉลาดมากครับรู้จักโลด ไปแล้วเพื่อนๆวิ่งไปแล้ว ยิงไม่โดนครับเพื่อนๆแค่ยิงคู เขาจะรู้จักโกงตัวเพื่อที่จะมุดลอดรั้วไฟฟ้า ไม่ให้หลังเขาโดนรั้วได้ ฉลาดมากครับน้องใบโพ เจอหนังกระติกวิ่งหางจุกตูดไปเลยเพื่อนๆ <laughs> เข้าไปแล้วครับเพื่อนๆ ตัวยุ่ง ตัวแหกรั้วไฟฟ้า คลิปนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ